ไก่ทอดเจ้าดังบุกพัทยาแล้วจ้า ไก่ทอดมาทั้งตัวแบบนี้ แถมจะบอกว่าแต่ละเมนูนะ คือราคาน่ารักมาก แล้ววันนี้นะคะ มีมาที่ Wallace สาขาโพธิสาร จริงๆเขามีสาขาเขาตะโลด้วยนะ และใครที่อยากรู้ว่าแต่ละเมนูราคาเท่าไหร่ สามารถกดหยุดคลิปดูเมนูที่มินถ่ายมาได้เลยนะ เมนูที่เราสั่งได้แล้วจ้าโอ้ไก่อลังการไหมล่ะ และทุกคนเชื่อไหมว่าทั้ง bucket เนี่ยราคาแค่ หกสิบเก้า บาท มีทั้งหมด แปด ชิ้น ตกชิ้นละไม่ถึง สิบ บาทอะถูกมาก และตอนที่เราสั่งเซตไก่ทอดทั้งตัว เราจะได้ซองที่มีทิชชู่ ไม้จิ้มฟันแล้วก็ถุงมือมาด้วย ถูกใจคนที่ไม่ชอบมือเลอะแบบมีนมาก และดูเครื่องดื่มไลท์ที่แก้วคนน่ารักเนอะ มีซีลปิดฝาด้านบนมาให้ด้วย อันนี้มีสั่งน้ำมะนาวมาเพิ่ม แก้วละ ยี่สิบเก้า บาท รสชาติดีเลยนะ และไก่กรอบมาทั้งตัวแบบนี้ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หนังกรอบเนื้อนุ่ม ส่วนตัวมินว่าอร่อยใช้ได้เลย และที่นี่เขายังมีไก่อบด้วยนะ มีสั่งมาเป็นปีกบน และเขายังมีไก่อบแบบทั้งตัวขายด้วยจ้า นอกจากไก่ทอดแล้วเขายังมีเมนูอื่นขายอีกด้วย และอันนี้คือเบอร์เกอร์ไก่ spicy เธอดูไส้ตรงกลางทำไมไก่มันหนาขนาดนั้นนะ เบอร์เกอร์ไก่อบก็มีนะ หรือจะเป็น wrap ไก่ก็มีจ้า ตบท้ายด้วยไอติมหวานเย็นในราคาแค่หลักสิบอย่างไอติมโคนเนี่ยราคาก็แค่ สิบห้า บาทเองนะ ส่วนไอศครีมซันเดย์ยี่สิบเก้า บาทจ้า ร้านนะคะก็จะตกแต่งสไตล์ร้านขึ้นห้างเลย เป็นร้านห้องแอร์นะ ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงตีสองอยู่ในซอยโพธิสารตรงข้ามเซเว่นและตลาดโพธิสาร